สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเอ่อแม่ค้านะคะจะบอกทางมาที่ร้านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการบอกทางโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ทับสามนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการที่จะมาหน้าร้านนะคะ ถ้ามาจากต่างจังหวัดนะคะ มาจากต่างจังหวัด ก็แล้วแต่ว่าเอ่อเดินทางมายังไงนะคะ ถ้ามาทางเครื่องบินนะคะ ถ้ามาเครื่องบินนะคะ ก็ต่อจากสนามบินมาเนี่ยก็นั่งแท็กซี่มาเลยนะคะ ค่าแท็กซี่จะอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทถึง สามร้อย ประมาณนี้แหละนะคะ ถ้าขึ้นทางด่วนเนาะ ก็ส่วนใครที่เดินทางมาทางรถยนต์นะคะ ก็สมมติถ้าเรา search Google Map ใช่ไหมว่า Ann-Wigs นะคะ Ann-Wigs พิมพ์เลยนะคะที่ Google Map ว่า Ann-Wigs นะคะ แล้วก็ปักหมุดมาเลยนะคะ เดินทางมาตาม Google Map เนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่ามาเดินทางมาทางพระรามเก้าเนี่ย มันจะให้เข้าด้านหลัง ซึ่ง Google Map ไม่ได้บอกว่าตรงนี้ซอยนี้มันเข้าไม่ได้นะคะ ให้ลูกค้านะคะเข้าไปที่ซอยหัวหมาก สามสิบสอง หัวหมาก สามสิบสอง จะเลยซอย ซอย ซอย ซอยที่ Google Map จะพาเข้ามาไปอีกซอยหนึ่งนะคะ พอเข้าซอยนั้นแล้วก็วนมาด้านหน้านะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายขับช้าๆเบาๆเลยนะคะ ก็ปากซอยนะสังเกตว่ามีร้านดอกไม้นะคะ แล้วก็ร้านไอริสนะคะ เป็นร้านขายครีม แล้วก็รับส่งพัสดุอะไรพวกนี้นะคะ แบบสีเขียวๆด้านหนึ่งนะคะ สังเกตว่าหน้าร้านมีสีเขียว อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหน้าร้านเอ่อร้านดอกไม้นะคะ ก็เข้าซอยนั้นเข้ามา พอเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอป้อมยามนะคะ พอเจอป้อมยามก็เลยมาในป้อมยามนะคะ แล้วก็หาที่จอดได้เลยเพราะร้านจะอยู่ขวามือ ซึ่งข้างในเนี่ยเอ่อลูกค้าจะถามว่าที่ร้านมีที่จอดรถไหมนะคะ ที่จอดรถมันจอดได้ทุกที่เลยนะคะ ถ้าเลยป้อมยามมาแล้ว หรือว่าเราเอ่อ ลองลองลองถามลองถามรปภดูนะคะว่าเออร้านอยู่ไหนแล้วให้เขาชี้ให้ดูนะคะ แล้วก็ถามเขาว่ามีที่จอดรถไหมจอดรถให้พี่หน่อยอะไรนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแหละ บางทีก็จะจอดเลยตึกไปนิดนึงนะคะ ก็หน้าร้านเราก็ก็ก็พร้อมรับบริการแต่ว่าขอนัดวันเอ่อขอขอเป็นแบบนัดนะคะ เพื่อไม่ให้ลูกค้าชนกันนะคะ เพราะว่าลูกค้าทุกท่านเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ เพราะว่าเราต้องถอดผมออกนะคะ แล้วก็คือทุกคนก็จะมีปัญหาเรื่องบุคลิกภาพนะคะ ก็ตรงนี้ต้องเข้าใจกันนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ก็ ไม่ให้ชนกันละกันนะคะ ก็อ่ะหรือว่านะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะมาโดยเดินเดินทางโดยรถสาธารณะนะคะ ก็เดินทางมา รถไฟฟ้านะคะ ถ้ารถไฟฟ้าจะลงพระโขนงแล้วก็ให้ต่อแท็กซี่มา แต่ถ้าจะต่อรถเมล์นะก็สายเจ็ดสิบเอ็ดมั้งนะคะเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็แต่ถ้ามาแท็กซี่ก็สะดวกนะไม่ไม่ไม่แพงนะคะ ก็ตกประมาณร้อยหนึ่งอะประมาณนี้แหละนะคะ ก็เดินทางมาตามถนนรามคำแหงอะก็จะเข้าง่ายกับรถหน้าโอสถสภานะคะ ไฟแดงแล้วก็ชิดซ้ายเข้าซอยมาเลยนะคะโอเค ถ้าเกิดว่าใครยังมาไม่ถูกยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะ โทรสอบถามแม่ค้าได้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ตัว ห้า ห้า สอง นะคะเออแล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนัดกันก่อนนะคะ แอดไลน์เลยนะคะ ไลน์ แอด Ann-Wigs นะคะ แอดมาเลยค่ะ นัดไปก่อนล่วงหน้าดีมากนะคะ ถ้ามาแล้วแบบเออเราจะไม่ได้เปิดร้านทุกวันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเกิดว่าเราว่างเรามีเวลานะคะ เราก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นด้านนอกนะคะ โอเค คลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ